สวัสดีครับท่านผู้บริหารและคณะครูที่เคารพรักทุกท่าน ผมคุณพ่อเอกรัตน์หอมปทุม เลขาธิการสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย วันนี้จะมาขอเชิญชวนและประชาสัมพันธ์ การสัมมนาประจำปี การศึกษา 2568 ของสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย ซึ่งเรามีการสัมมนากันประจำเป็นทุกๆปี ปีนี้เป็นครั้งที่ 54 สำหรับหัวข้อการสัมมนาของพวกเราในวันนี้มีอยู่ว่า ปีศักดิ์สิทธิ์โรงเรียนคาทอลิกร่วมจาริกเป็นความหวังของสังคม แล้วก็มีช่วงท้ายของปีศักดิ์สิทธิ์ว่าความหวังนี้ต้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง พวกเราทราบดีว่าสถาบันการศึกษา ทุกสถาบัน ต่างแบกความหวังของสังคม กับคำพูดที่บอกว่า เยาวชนคือความหวังเยาวชนคืออนาคตของประเทศชาติ หรือคำพูดที่บอกว่าเด็กฉลาดชาติเจริญ ความหวังเหล่านี้ของสังคม ความหวังนี้ของทุกครอบครัว และความหวังนี้ของประเทศไทยที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่ไทยที่ดีขึ้น ก็อยู่บนบ่าของโรงเรียนทุกโรงเรียน เป็นต้นโรงเรียนของพวกเราที่ชื่อว่าสถาบันการศึกษาคาทอลิก สำหรับการสัมมนาในวันนี้ผมขอแบ่งวิทยากรออกเป็น3หมวดหมู่ดังต่อไปนี้ หมวดหมู่ที่1พูดถึงเรื่องของ แนวทางการจัดการศึกษาแบบคาทอลิก หรือที่เรียกว่าอัตลักษณ์ของการศึกษาแบบคาทอลิก ซึ่งมีวิทยากรด้วยกัน3ท่านดังต่อไปนี้ ท่านที่1คืออาจารย์ประจำของพวกเราในทุกๆการสัมมนาต้องมีท่านอยู่ เป็นการเปิดหัวการสัมมนาของพวกเราในทุกๆปี ก็คืออาจารย์ชัยนรงค์มนเทียนวิเชียรฉาย ท่านจะมาเปิดให้เราเห็นถึงความหมายของปีศักดิ์สิทธิ์ กับประชุมหนึ่งที่ชื่อว่าปีศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนคาทอลิกร่วมจาริกเป็นความหวังของสังคม ส่วนท่านที่สองซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนในเครือคาทอลิกที่ชื่อว่าเครือสารศาสตร์ เราทราบดีว่าสถานการณ์ปัจจุบัน กับจำนวนเด็กที่เกิดน้อยลง ปัญหาวิกฤตด้านเศรษฐกิจ ย่อมมีผลกระทบต่อสถาบันการศึกษาของเราด้วยเช่นเดียวกัน เราจะมีผู้บริหารของโรงเรียนในเครือสารศาสตร์ คือ ท่านดร.สุทธิพงษ์ยงกมล ท่านจะมานำเสนอถึงบทบาทของผู้บริหารในเครือของท่าน กับปัญหาวิกฤตในปัจจุบันเด็กที่น้อยลงปัญหาวิกฤตด้านเศรษฐกิจและอื่นๆ กับหัวข้อที่ว่า โรงเรียนคาทอลิกก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน เราจะทำให้โรงเรียนของพวกเราอยู่ยั้งยืนยงกับสังคมไทยแม้โรงเรียนของเราจะเผชิญกับวิกฤตต่างๆมากมาย ท่าน ดร.สุทธิพงษ์ยงกมลจะมาพูดถึงแนวทางและวิธีการให้รู้ว่า วิกฤตต่างๆเราจะชนะได้อย่างไรและเราจะอยู่แบบยืนยงยั่งยืนกับประเทศไทยกับสถาบันการศึกษาคาทอลิกต่อไปอย่างไรบ้าง ส่วนท่านที่ 3 ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนในเครือของมารีวิทย์ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนคาทอลิกเช่นเดียวกัน จะมาให้แนวทางกับพวกเราต่อในหัวข้อที่ว่า พลังความเป็นหนึ่งเดียวของโรงเรียนคาทอลิก ร่วมเป็นความหวังของสังคม ถ้าเราจับมือกันแน่นและก้าวเดินไปด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันพลังของโรงเรียนคาทอลิก จะมีพลังมหาศาลที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยและเป็นความหวังของสังคมหัวข้อนี้ท่านดร.สตีเวนชนะกิติเกียรติศักดิ์ ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารเครือโรงเรียนมารีวิทย์จะมานำเสนอหัวข้อนี้ให้กับพวกเรา นั่นคือกลุ่มที่ 1 เกี่ยวกับบทบาทอัตลักษณ์ของการศึกษาแบบคาทอลิก อันที่ 2 พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 ท่านเคยมีพระดำรัสว่า ประสิทธิผลหรือประสิทธิภาพของโรงเรียนคาทอลิกจะแสดงออกมาแบบชัดเจนและเห็นผลอย่างมั่นคงก็ต่อเมื่อเรามีคุณครูในโรงเรียนของพวกเราที่มุมานะและอุทิศตนเพื่องานประกาศข่าวดีและโรงเรียนเป็นสนามแห่งการประกาศข่าวดี หัวข้อนี้จึงเน้นมาที่คุณครูเพื่อพวกท่านที่เข้าร่วมสัมมนาจะได้รู้ว่าบทบาทของท่านมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในโรงเรียนคาทอลิกของเรา นั้นหัวข้อที่เกี่ยวกับคุณครูเราได้นายแพทย์ณัฐชัยรำเพย ท่านเป็นจิตแพทย์ประจำสมายคลินิก จะมาแบ่งปันกับคุณครูในหัวข้อที่ว่าครูผู้สร้างแรงบันดาลใจเติมความหวังสร้างความสุขให้กับนักเรียน นั่นคือหมวดหมู่ที่ 2 เกี่ยวกับคุณครู หมวดหมู่ที่ 3 จะพูดถึงทิศทางและแนวทางการศึกษาในโลกแห่งอนาคตว่าและเราจะต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อเราจะได้สามารถเท่าทันการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคมและของโลก เราจะมีการพูดถึง The Future of Schooling ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ OECD มาแบ่งปันให้กับผู้บริหารได้รับทราบถึงโรงเรียนแห่งอนาคตควรจัดการจัดศึกษาแบบใดบ้าง นอกจากนั้นจะมีอีกหนึ่งหัวข้อจากดร.ปรัชญาบุญขวัญ ท่านจะมาให้ความรู้กับพวกเราเรื่องทักษะที่จำเป็นยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ และสำหรับนักเรียนเพื่อเตรียมตัวสู่การเป็นความหวังของสังคม แน่นอนว่าอีกหนึ่งหัวข้อซึ่งต้องมีและปฏิเสธไม่ได้ คือหัวข้อเกี่ยวกับ AI เรื่องนี้เราได้ศาสตราจารย์ดร.จินตวี คล้ายสัง ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำเสนอกับพวกเราในหัวข้อ AI ปฏิวัติการศึกษาสู่ความหวังแห่งอนาคต นั่นคือหัวข้อต่างๆ ที่สภาการศึกษาได้จัดเตรียมไว้ให้กับท่านผู้บริหาร และคณะครูกับการสัมมนาในครั้งนี้ และที่สุดสัมมนาในครั้งนี้มีความสำคัญแบบที่เราไม่เคยให้โอกาสกับพวกเขามาก่อนเลย ผลมาจากซีนอดที่เน้นเรื่องการรับฟังเป็นต้นรับฟังเด็กและเยาวชน งั้นในช่วงสุดท้ายที่เรียกว่า best practice ในปีนี้เราเชิญนักเรียนจาก3โรงเรียน มาพูดถึงความคาดหวังของพวกเขากับสถาบันการศึกษาแบบคาทอลิก หรือ ผลของการศึกษาแบบคาทอลิกที่หล่อหลอมพวกเขาให้เติบโตขึ้นในสังคมอย่างไร ลำดับแรก เราจะมาฟัง Character Formation การอบรมนักเรียนของโรงเรียนในเครือมารีวิทย์โดยนักเรียนโรงเรียนมารีวิทย์สัตหีบ นั่นคือหัวข้อที่1 หัวข้อที่2เราอยู่ในสังคมที่เรียกว่าพหุวัฒนธรรม ที่มีความแตกต่างกันด้านความเชื่อ ทัศนคติ และวิถีทางดำเนินชีวิต นักเรียนจากโรงเรียนสารศาสตร์เอกตรา จะมานำเสนอการเสวนาระหว่างศาสนา ซึ่งนักเรียนเหล่านี้ถูกปลูกฝังในโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคม และเรื่องสุดท้าย นักเรียนจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย จะมานำเสนอในหัวข้อ การปลูกฝังจิตวิญญาณรักรับใช้ด้วยภาคปฏิบัติ นั่นคือการสัมมนาครั้งนี้ เราให้โอกาสเด็กได้มานำเสนอให้กับพวกเรา ในฐานะผู้บริหารและคณะครูว่าสิ่งต่างๆที่เขาได้รับการหล่อหลอมอบรมจากพวกเรานั้น เขารู้สึกประทับใจ และเขาจะเอาไปดำเนินชีวิตของพวกเขาได้อย่างไร สุดท้ายท่านผู้บริหารและคณะครูทราบดีว่าในปีการศึกษานี้มีการทดลองหลักสูตรใหม่ ที่เรียกว่าหลักสูตรใหม่พ.ศ. 2568 ฉะนั้นในการประชุมสัมมนาของพวกเราในครั้งนี้ ผมได้เชิญดร.วิษณุทรัพย์สมบัติ ท่านเป็นที่ปรึกษามาตรฐานการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐาน หรือที่เราเรียกย่อว่าสพฐ.มาให้พวกเราได้เข้าใจถึงเป้าหมายของหลักสูตรใหม่พ.ศ.
2568 เราจะได้สามารถปรับตัวของโรงเรียนของเราให้เท่าทัน และรู้ว่าหลักสูตรใหม่ต้องการอะไรจากโรงเรียนของพวกเรา นั่นคือภาพรวมของการสัมมนาของพวกเราในครั้งนี้ กับชื่อที่ว่าปีศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนคาทอลิกร่วมจาริกเป็นความหวังของสังคม และโรงเรียนคาทอลิกจะไม่ให้สังคมผิดหวังในการบริหารจัดการของพวกเรา พบกันที่โรงแรมเอเชียพัทยา กับงานสัมมนาของพวกเราประจำปี นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาเชิญชวนท่านผู้บริหารและคณะครูทุกๆท่าน ส่วนคลิปที่ 2 จากผมจะมาพูดกับท่านผู้บริหารและคณะครูถึงบริษัทห้างร้านที่มาออกบูธในงานสัมมนาของพวกเรา หรือที่เรียกว่าตลาดนัดแห่งความรู้ เพื่อท่านผู้บริหารจะได้สามารถรู้ว่าเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อการพัฒนาของพวกเรามีอะไรบ้าง และที่แห่งนั้นเราจะพบกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยโรงเรียนของพวกเราให้เป็นที่หนึ่งตลอดไป พบกันที่เอเชียพัทยาครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อาศัยดวงดาวของพระเจ้านำทางเรา สถานศึกษาคาทอลิกพร้อมจะก้าวไปกับเด็กและเยาวชน ด้วยเส้นทางใหม่ แนวคิดใหม่ วิธีการใหม่ เพื่อการศึกษาในโลกแห่งอนาคต